เริ่มแล้ว เริ่มเมาแล้ว เริ่มเตรียมแล้ว
เดี๋ยวให้เราบลูทูธ ยกก่อน
อย่างไส้ตัน
หน้าไม่ครัวด้วย
นายไม่ครัวเมาแล้ว
ได้ที่ นี่จะชิมให้ดู
เอาชิมให้ดู
ร้อนอ่ะ
หืมกินเลย ไม่ร้อน
ไปถ่ายต่อสดกันมัน
สุดยอด
อื้อหือแซ่บใครจับก่อน เอา
แก้วแก้วแก้วน้องกัปตันไปเสร็จละอันนี้กินไม่เลยกันลูก
ได้อยู่แล้ว
ไรกิน
เอา
นี่รู้ว่าไปทาม้ายุ่นป่ะเนี่ย
ได้ของบ่ได้
ฮะ
ของใคร
เฟรมเฟรม
ของน้าเฟรม
ยี่สิบต่อมานี่
เอาของขวัญหน่อยดิ
เอาของขวัญ
หยิบของขวัญจะ
ของขวัญ
เนี่ยเลยอะ
เอาของขวัญ
ใครได้
ลงลงลงเลยนะโทษแล้วบรับไม่อยากได้อีผัก
กัปตันได้เหรอ
แมน
ค่ะ
โอ้
อ้าวหมดแก้วเดี๋ยวชงไหม
แต่ได้ของต้นเอามานี่หรือว่าต้องจับไหม
ฮะ
จะเกี่ยวกัน
อ่า
ก็เห็นกันคือว่าบอได้ของเจ้าของไปเปลี่ยนเสียงไปแท้
มันมันมีจับแต่ของเจ้าของ
ของผู้ใด
เอ็มเอ็มเอ็มอะไรอะไรเร็วเร็วเร็ว
เอา
ไป
อยากได้มันอยากได้
เอ็มเอ็มเอ็ม
ไอ้ชอบนอนลงนอนลงตอนจากไหนดีอ่ะ
เที่ยว
ดังใจดังดังอย่างไร อย่าอีผัก
ของใคร
กันเอา
วันนี้วันนัดกันนะ
ของผู้ใดของผู้ใด
เอาแล้วกัปตันจับไหมใครที่จับ
เอากัปตันได้ของเอ็มมามันติด
บอกกัปตันได้ของ
กัปตันคนแรกเด้
บันนี้เอ็มเนี่ย
เบิ้งหยังเอาของให้ซื้อๆแล้วใครบอกเอ็มจับไหมดิ
กัปตัน
อันไหนก็
อันไหนก็ได้ลูก
ไหนก็ได้อันนี้บักต้นเลยต้นจับเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูก็ได้
เอาให้ไอ้จับอีกรอบนึงมันบอกเอาว่าที่ครบ
เฮ้ยเอาคนที่ท่านได้จับ
เราแม่ไม่ได้
ให้แม่มึงจับกันได้
ไอ้โก้มาจับไอ้โก้
อันนี้ใช่ไหม
นั่นแหละ
มึงอย่าเอารูปแบบนั้นเด้อนะของอีเติ้ลนะ
ของไผ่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 ของ
อ่า
นี่ค่ะนี่ค่ะของพี่เติ้ลค่ะพี่เติ้ลเรียนเชิญค่ะ
ยังเนี่ย
อะไรกับอะไรกับไปเบิร์ดเอา อันนั้นค่อยกับบะฮู
ไม่สา
อันเอามาอันอันมอบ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 สวยอันนี้พี่เติ้ลจับต่อค่ะค่ะ
เออเดี๋ยวถ่าย
เติ้ลจับต่อเลยค่ะ
แป๋ว
ของไผ่ของไผ่
ของผู้ใด
ตอง
อ่า
อันนี้ของอันนี้
ไม่อยากกูขึ้นมาได้วะ
อันนี้ของตองค่ะอะตองมอบอ่า
เอาถ่ายรูป โอเคเสร็จแล้ว
ตองจับ
ให้น้องจับบัดนี้ ได้อย่างน้องบัดนี้
ว่ากูได้อันนี้
ให้ของไอ้ต้น ของไอ้ต้นแน่นอน เห็นบ่
อันนี้ของตอง
บอกแล้ว
มันอยากได้ของกันอ่ะ
โอเคถ่ายรูปแป๊บนึง
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
ถ่ายรูป
อ่ะแล้วก็แล้วก็ถือแล้วก็ถือ
โอเค เสร็จแล้ว
เดี๋ยว
กูละละเนี่ย
เดี๋ยวประธานโทษส่งผัวเมียนึกว่าได้ของกันแน่เลย
เอา
ยาเด้อต้นจับ
มึงก็ได้แน่นอนแล้วล่ะ
ตัวเดียวนี้
แค่ว่าเสียวอันไหน
อันนี้ของกูได้
เอามันคือเหลือตัวสามอัน
ก็ของ
ไอ้แม็กไอ้
เออไอ้แม็ก
เออมึงได้
ไอ้แม็กอะไรจับผู้ใด
นะ
โอ้อยากได้ตรงใจเลยแป๋ว
ของแม่นางของแม่อะไร
เอาอันนี้
ของแม่อันไหน
ค่ะ
อ้าว
ต้นไทยเปลี่ยนได้นะคะ
อ้าวหนึ่งสองสาม
เปลี่ยนป่ะเปลี่ยนป่ะอ่ะพี่แป๋วจับพี่แป๋ว
โอเค
อย่าละหมอน้ำมันแล้ว
จับ
อันเนี้ย
ได้ของผัวได้ป่ะนี่ถ้าสมมติว่าได้ของไอ้
เพราะไอ้แม็กอะไรเนี่ย
เอาเปรียวก็เลยมาตัวได้ชื่อเผย
อืมเอา
ได้ของผัวได้ของ
อ้าวจับไม้จับไม้
สลับกันเลยเพราะว่าแม่กับสีได้เจ้าของ
บอบอ แมนแมน
เออดีแล้ว
แมนไอ้แม็กอันนี้
ก็จับแม่นนะวะ
อันนี้ไปต้องไม่ได้ซื้อ
ไอ้แม็กเอาอันนี้ไอ้แม็กมารับมารับมอบกันค่ะ
ของไอ้แม็ก
ไอ้มาไอ้แม็กไอ้แม็กรับอันนี้
เอาเสียงมันต้องจับได้หรอ
คนนี้มอบ
เอาเอาแทนหลวงพดนะยองเอาแว่นเตาก็แม่
เอาแว่นเตา
เอาเอาเอาแบบแอบเช็คภาพนี่ลูกเอาพร้อมงอก
เออเอาเอาหมวก
โอเค ได้แล้ว
ใช่ล่ะใช่ล่ะของกันของแม่ของแม่นะ
เบิร์ดละติ
มึงนี่เหลียว
เบิร์ดแล้ว
เอามา
อ่า
เอ็ม
โอเค
ใช่
โอเค
โอ้ใช่เป็นทหารดัง
เนอะโอเค
มันบ่พอกระตื้มเอา
โอเคเสร็จแล้ว
หอกนะ
เอาแบบเจ้าจังสิเลยบอ
สลับ สลับ
จะละ
หนักคุยเยอะนะ
มันอยากได้เงิน
อืม
ของไฟเนี่ย
ของเอ็ม
เอ็มมาเอาเปลี่ยนเอ็มเปลี่ยนเอาแม่
ได้ค่าเรา
ท่านได้แกะได้ข้างใน
เออ
ยัง
ยังไม่ทันได้แกะด้วยเนี่ย
เปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยน
แม่ก็อยากได้ค่าเราแต่ละลูก
เปลี่ยนแม่
อ้าว
เอา
สละให้ลูกเคยเอาเอา
เออ
ก็เจ้าค่าเราขึ้นต้องไงเอาไปสละให้ลูกเคยเด้อ
ครับได้ยังเนาะได้ยังเนาะ
เปลี่ยนกันบ่
เอาแกะให้ดูดิ
เปลี่ยนบ่
อันนี้ไม่รู้
อันนั้นน่ะหมอก็ของโดน
แกะเบิ้ง
มึงเห็นหรือไม่หรอ
มาเนี่ยดังมาเนี่ยแอมดังเนี่ย
ดังเอาเฮ้ยปั่นกูบอก
เออ
นั่นละหมอน้ำมันน่ะ
รู้ไหม เอามันม้วนดู
ได้บ่
ฮะ ฮะ บ่รู้แล้ว
หมอน้ำมันแล้วเอาให้มันนั่นนะ
บ่รู้แล้วเออมีอยู่
โอ้แก้วน้
มีประโยชน์ไหมเดี๋ยว ก็คือก็ผิดของมันก็ไม่อยากได้
เงินเหรียญเต็มกระเป๋าเอามาได้หมดเลยด้วย
ำโอ้ได้แก้วน้ำโอเค สวยแก้วน้ำสวยสวย
โอ้ยไปเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวน้ำปูเนาะ
เอาอะไร เอาอะไร
ยังไงวะ
ต้อง
เอาเนี้ยเอาเนี้ย
เออข้าวเหนียวข้าวเหนียวยี่สิบบาทนะ
แล้วตียุ้งกูอยากได้
อืม
ได้ทั้งสองอ่ะ
เออ
อืม โอเคก็โอเค
ตียุ้งก็ของมึงอ่ะตอนแรกแต่ยายเพียงอยากได้กระปุกอันนี้ หาหาปุกหย่อนเงินกูกูจะตัดขวดอะไรไอ้นี่หายแล้วบอกเอาออกไง
ใช้ใช้ในความบุกต้น
นี่ดิแก้วน้ำแก้วน้
เกี่ยวน้ำยังต้องสองร้อย
ำอ้าว
อ้าวไปมึงนี่ในร้านมีมีบ้านบอก
กันนั่นละกูบ่
อย่ามาโคสอนมาเอาเปิดเอาเปิดเพลงเมีย
ไปโอเคพี่น้อง
แก้วน้ำสองร้อยกูใส่นี่ดีกว่า
เกสรเกสร
โอเคพี่น้องสิขอลาเพียงเส้นนี้เด้อขอสิขอสิขอจบเพียงเส้นนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ลาก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ
แล้วต้นไม่ได้แปลง
พวกคุณมาเจ็บ